สวัสดีค่ะ หมอโอชอบอ่านหนังสือนะคะ วันนี้หมอโอจะมาอ่านหนังสือเรื่องสุดยอดวิธีการ สุดยอดวิธีใช้สมองของคนอายุ สามสิบ บวกค่ะ หมอโอชอบอ่านหนังสือแบบนี้นะ มันแค่ชื่อเรื่องนี้ก็รู้สึกว่า เอ้ย มันน่าจะได้ประโยชน์สำหรับเราเรานะคะ เขาเขียนเลยว่าทำตามนี้แล้วสมองจะดีขึ้นไปตลอดชีวิต อืม สมองไม่มีวันแก่แค่ต้องใช้ให้เป็นนะ แหมแบบโปรยมาแบบนี้นี่ต้องซื้อต้องอ่านนะคะ ของ WeLearn นะคะ ก็ สองร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ อันนี้เป็นรูปสมองนะ ก็เป็นรูปคนเจ้าของสมองนะ ในเรื่องนี้เขาก็จะมี มีแบบที่เป็นเขียนเป็นตัวหนังสือ แล้วก็มีเรื่องของตัวไอ้หนังตัวภาพการ์ตูนแบบเนี้ยประกอบนิดหน่อยก็จะเป็นการตอกย้ำสิ่งที่เราอ่านไปนะ ก็ ก็แปลกดี เจอในพวกหนังสือญี่ปุ่นอย่างเงี้ยบ่อยนะ ก็แต่ก็สนุกดีนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มรู้จักคนเขียนกันหน่อยนะ ก็คือ นายแพทย์คาโต โทชิโนริเขียน ชลดา เจริญวิริยกุลแปลนะคะ นายแพทย์คาโตนี่นะ ก็เป็นคนที่คือหมอโออ่านจบเรื่องแล้วเพิ่งมาอ่านประวัติของเขานะ รู้สึกแบบอื้อหือเก่งอ่ะ รู้สึกว่าเขาเจ๋งดีมากเลยนะคะ ประวัติผู้เขียน นายแพทย์คาโตเรียนจบหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต ปัจจุบันทำงานเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมอง ผู้อำนวยการของคลินิกคาโตพลาติน่า ตัวแทนของบริษัทจืดๆขี้เกียจอ่านนะคะ ศาสตราจารย์รับเชิญของมหาวิทยาลัยโชวะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการวินิจฉัยภาพสมองด้วยเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ และด้านประสาทวิทยา ประสาทวิทยาศาสตร์พัฒนาการอีกทั้งเป็นผู้นำเสนอวิธีอ่านออกเสียงเพื่อช่วยในการกระตุ้นและฝึกสมอง เขามุ่งมั่นจะเรียนต่อคณะแพทยศาสตร์ตั้งแต่ตอนอายุ สิบสี่ ปี เพราะต้องการศึกษาวิธีฝึกสมอง ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เขาได้ค้นพบเทคนิค เอฟ เอ็น ไอ อาร์ เอส ซึ่งเป็นการตรวจวัดการทำงานของสมองโดยใช้แสงอินฟราเรด แล้วก็ทำการวิจัยเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์และภาพถ่ายสมองด้วยเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ที่แผนกรังสีวิทยา มหาวิทยาลัยมินนิโซตา ประเทศสหรัฐอเมริกา จากนั้นเขาได้ค้นพบภาวะ Hippocampal Infolding Retardation ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับความบกพร่องทางพัฒนาการ นอกจากนี้เขายังนำวิธีวินิจฉัยภาพถ่ายสมองด้วยเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ที่ตัวเองคิดค้นนี้ไปนำไปรักษาไปใช้ในการรักษาผู้ป่วยกว่า หนึ่งหมื่น คน และนำเสนอการฝึกสมองโดยไม่ต้องพึ่งยาอย่างเดียวด้วย คือที่หมอโออ่านให้ฟังเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่เก่งจริง เขาดูภาพ เอ็ม อาร์ ไอ เก่ง แล้วเขามีการยกตัวอย่างในหนังสือด้วยนะคะ ก็ มาฟังแบบเข้มข้นกันเลยค่ะ เขาดูเลยว่าเขาอ้างเลยนะว่าเขาตรวจสมองของผู้คนมาแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่น คน ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากเลยนะคะ เขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นความหวังของผู้ใหญ่ที่ใฝ่เรียนรู้ ไม่ว่าคุณจะเริ่มฝึกกล้ามเนื้อตอนอายุเท่าไหร่ กล้ามเนื้อก็จะแข็งแรงขึ้น สมองก็เช่นกัน หมอโอคิดแล้ว เอ้ย เจ๋งเนาะ ใช่ เราฝึกกล้ามเนื้อใช่ไหม สมองมันก็ฝึกได้เหมือนกันนะคะ สมองกลีบข้างเนี่ยทำหน้าที่วิเคราะห์ทำความเข้าใจข้อมูลจากการเห็นและก็การได้ยินนะคะ จะพัฒนาสูงสุดในช่วงวัย สี่สิบ ปีนะคะ คือเราจะต้องมีความมุ่งมั่นว่ามุ่งมั่นว่าฉันอยากเป็นแบบนี้ ฉันอยากทำแบบนี้ แล้วสมองมันจะจำได้ดีนะ ลักษณะเด่นของสมองนะคะ ก็คือจะเริ่มสนใจสิ่งต่างๆมากขึ้นตามอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะ น่าสนใจนะว่า เอ้ย มันมีแบบนี้ด้วยนะ ความรู้สึกสนใจเนี่ยจะกระตุ้นสมองให้ทำความเข้าใจสิ่งต่างๆได้ลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นไม่ว่าอายุเท่าไหร่สมองก็มีแต่จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็นิสัยของสมองนะคะ ก็คือหมกมุ่นกับเรื่องที่ชอบ ขี้เบื่อ เป็นจอมขี้เกียจ ทำงานเป็นระบบ ถ้าคิดจะทำก็ทำได้ แล้วก็ชอบของรางวัลสุดๆ แล้วก็ถนัดในการหาวิธีที่สะดวกสำหรับตัวเอง มักกระตือรือร้นเมื่อมีเส้นตาย ซื่อตรง แล้วก็ยิ่งถูกชมยิ่งพัฒนา ได้รับอิทธิพลจากคนอื่นง่าย ก็คือโดนหลอกง่ายนะคะ สมองพัฒนาได้ตลอดชีวิตนะคะ โดยเฉพาะอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า เป็นยุคทองของสมองนะคะ ก็หมอโออ่านแล้วมีกำลังใจมากๆเลยนะคะ เขาบอกพูดถึง Super Brain Area ก็คือบริเวณที่เป็นสุดๆของสมองเลยนะ สมองกลีบขมับทำหน้าที่ด้านความจำความเข้าใจนะคะ ดีที่สุดในช่วงวัย สามสิบ สมองกลีบข้างวิเคราะห์ แล้วก็ทำความเข้าใจข้อมูลจากการเห็นการได้ยินดีสุดก็ตอนอายุ สี่สิบ นะ กลีบหน้าสมองกลีบหน้าก็ทำหน้าที่ตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำพัฒนาสูงสุดตอนวัย ห้าสิบ ปีนะคะ แล้วก็การเพิ่มประสิทธิภาพของสมองคือการพัฒนาเครือข่ายใยประสาท ไม่ใช่การเพิ่มจำนวนสมองนะคะ ลักษณะเด่นของสมองสมองมันมีแปด แปดส่วน มันมีเรื่องของความคิด ความเข้าใจ ความจำ อารมณ์ การสื่อสาร การเคลื่อนไหว การมองเห็น การได้ยิน รวมแล้วเป็นแปดนะ ประสิทธิภาพของสมองจะเพิ่มหรือลดเนี่ยขึ้นอยู่กับการสร้างสิ่งแวดล้อมของตัวเราเองนะคะ สมองแปดส่วนเนี่ย ถ้าเผลอเมื่อไหร่เนี่ยมันจะอู้งานทันทีเลยนะคะ เอ่อ สมองเนี่ยนะ อืม สมองเนี่ยนะ มัน มันมี เขาเรียกอะไรอะ มันมีลักษณะ มันจะไม่ทำงานตัวคนเดียว มันจะ มันต้องทำด้วยกัน เช่น มันต้องคิด แล้วมันต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นวิธีการเรียนแบบท่องจำเนี่ย มันไม่เหมาะกับผู้ใหญ่นะคะ ถ้านึกชื่อคนไม่ออกนะ ก็แสดงว่าสมองส่วนความคิดเนี่ยมันอู้งานอยู่ เราไม่ต้องไปคิดว่า โอ้ ฉันสมองไม่ดี จริงๆ แล้วคือสมองเรามันอู้งาน ก็ต้องกระตุ้นให้ตัวเองคิด ก็คือจะต้องวางแผน แล้วก็อย่างเช่นแบบ เอ๊ะ ที่ทำงาน เราก็ต้องมา เอ๊ะ เราต้องมาดูว่า เอ๊ะ มีข้อดีของเพื่อนร่วมงานมีอะไร อะไรอย่างนี้นะคะ คือคือการทำงานของสมองมันต้องร่วมไปกับอารมณ์นะคะ ก็การลงมือทำคือการมีชีวิตอยู่ ถ้ารู้สึกว่าสมองไม่แล่นเนี่ยต้องไปเคลื่อนไหวร่างกายก่อน เช่นไปเดินนะคะ สมองส่วนการเห็นแล้วก็การได้ยินเนี่ยมันจะเลือกรับรู้เฉพาะข้อมูลที่ตนสนใจเท่านั้นนะคะ วิธีเรียนแบบผู้ใหญ่ก็คือต้องใช้ทำใช้การทำความเข้าใจบวกกับต้องใช้สมองอย่างน้อยสามส่วนก็คือ คิดจำเข้าใจ คิดจำเข้าใจ สมองถึงจะทำงานได้เต็มกำลัง สมองเนี่ยมันถนัดลืมมากกว่าจำนะ ก็เพราะอะไร เพราะมันต้องการประหยัดพลังงานนะคะ เราก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าเราลืมมากเลยนะคะ ฮิปโปแคมปัสเนี่ยนะเป็นสมองที่แบบมันมันเป็นไอตัวความจำนะมันชอบแอบงีบ แล้วก็ชอบอู้งาน ตัวฮิปโปแคมปัสมันจะเก็บข้อมูลความจำระยะยาว แล้วก็ข้อมูลที่สำคัญต่อชีวิตเป็นแล้วก็การอยู่รอดของเรานะคะ การเพิ่มประสิทธิภาพด้วยการใช้อารมณ์นะคะ อย่างเช่นเราต้องหลอกหลอกฮิปโปแคมปัสของเราหลอกว่าเฮ้ยฉันชอบอันนี้จังเลยงานนี้สนุกจังเลยเนี่ยนะคะ นะเพื่อให้สมองนี่มันปล่อย theta wave นะจะทำให้ฮิปโปแคมปัสเนี่ยมันกระตือรือร้น แล้วก็เอาไปเก็บเป็นความจำระยะยาวนะคะ แค่คุณหลอกสมองว่าสนุกก็พอแหละนะคะ แล้วก็ถ้าร้องว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองก็จะ เข้ากระตุ้นความจำให้จำได้แม่นนะคะ เข้าใจโดยอิงจากประสบการณ์ของตัวเอง แล้วก็ข้อมูลที่ได้รับมาซ้ำๆเนี่ยก็จะเก็บเป็นความจำระยะยาวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ การทบทวนนะคือกุญแจสำคัญที่สุดของการเรียนรู้นะคะ ถ้าคุณอยากจำอะไรบางอย่างให้ดู แล้วก็ให้พูดซ้ำๆหนึ่งนาทีนะคะ เส้นโค้งของการลืม อันนี้เอ่อมันจะมีเส้นโค้งของการลืมด้วยนะ ก็คือเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเราจะลืมมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวันลืมไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แหละ หนึ่งเดือนมันเหลือแค่แปด มันลืมไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันเหลือนิดเดียวเองนะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้แล้วก็การทบทวนเนี่ยในวันเดียวกันจะทำให้จำได้ดีนะคะ สุดยอดวิธีการเรียนรู้คนเราจะมองแล้วก็ฟังแต่สิ่งที่ชอบนะคะ ทำความคุ้นเคยกับสิ่งที่อยากเรียนรู้ไปทีละนิดเริ่มอ่าน แบบเช่นเราอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้เราก็มาอ่านแบบการ์ตูนหรือว่าดูคลิปอะไรก่อนล่วงหน้านิดนึง อ่านหนังสือแบบพลิกผ่านๆแล้วหาหน้าที่ทำให้คิดว่าฉันรู้จักเรื่องนี้ก็คือหาจุดเชื่อมโยงเล็กๆนะคะ เราจะไม่เริ่มอ่านจากจุดที่น่าเบื่อนะคะ อ่านหนังสือวันละสิบนาทีเนี่ยสิบสองวันนะคะ จะดีกว่าการอ่านรวดเร็วสองชั่วโมง การอ่านทุกวันนะคะจะสร้างความคุ้นเคยแล้วก็เรื่องนั้นก็จะติดตรึงอยู่เสมอ แล้วก็รักษาความต่อเนื่องเพราะว่าสมองเนี่ยมันจะต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ใช้สมุดโน้ตทบทวนเชื่อมโยงการเรียนรู้นะคะ ต้องมีการอุ่นเครื่องสมองด้วยเรียกว่าการพลิกหาความจำนะคะ การเรียนรู้อันนี้สำคัญนะ การเรียนรู้เรื่องบางอย่างเนี่ยใช้เวลา เจ็ดสิบห้า ชั่วโมงนะกลไกการทำงานของสมองก็จะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราต้องมาคิดถ้าสมมติเราเรียนวันละหนึ่งชั่วโมงนะใช้เวลาสองเดือนครึ่งถ้าเราเรียนวันละครึ่งชั่วโมงก็ใช้เวลาห้าเดือนจะทำคือเวลาที่เรายังเรียนรู้อะไรแบบเฮ้ยทำไมยังไม่รู้อะไรเงี้ยก็คือเขาบอกว่ามันต้องพยายามอีกหน่อยอ่ะมันต้องใช้เวลานะคะแล้วก็อย่าลืมส่งออกข้อมูลด้วยก็คือ output นะสรุปสิ่งที่เรียนลงในสมุดแล้วก็อย่าลืมอ่านออกเสียงนะอย่าลืมว่าคุณหมอคนเนี้ยเขาเป็นคนที่คิดเรื่องของการกระตุ้นสมองด้วยการอ่านออกเสียงเขาก็จะสนับสนุนเรื่องการอ่านออกเสียงนะแล้วก็อ่านแล้วก็สรุปออกมาให้ได้สามข้อนะคะการพูดคนเดียวโดยที่แบบใส่อารมณ์นี่ก็จะทำให้เราเนี่ยจำได้ดีนะคะลักษณะเด่นของสมองนะผู้ชายนะถนัดในการดูแต่ผู้หญิงเนี่ยจะถนัดในการฟังแล้วก็การดูหรือว่าการฟังแล้วก็มาการอ่านออกเสียงมันก็จะทำให้กลายเป็นความจำบางคนนะก็ขี้เกียจเรียนก็อย่าลืมว่าสมองส่วนฟังนี่มันทำได้ทำงานได้ดีเราก็ใช้เป็นการฟังก่อนนอนก็ได้นะคะเอ่อก็จะเพิ่มความจำได้การเพิ่มความจำอีกอย่างหนึ่งก็คือการเดินนะคือการเคลื่อนไหวมันจะทำให้เรา เดินจำได้ดีนะคะ การทบทวนถ้าเราไปทบทวนก่อนนอนแล้วไม่ให้เล่นมือถือก่อนนอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมองมันจะบันทึกข้อมูลอันใหม่ไปทับอันเก่าเราก็จะจำแต่ไอ้มือถือนะค่ะการเพิ่มประสิทธิภาพของสมองนะคะสำคัญ เหมือนกันคือถ้าเรารู้เราจะหลอกสมองได้ก็คือมีเส้นตายนะแล้วก็ลองเปลี่ยนมุมมองในการมองอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เลียนแบบคนเก่งๆการเลียนแบบนี่คือบ่อเกิดของความคิดสร้างสรรค์เลยนะคะเปิดดูหนังสือผ่านๆห้านาทีก่อนที่จะอ่านจริงจังเรียนรู้ด้วยความรู้สึกว่าอยากรู้ให้มากขึ้นแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตัวเองสนใจ การทำให้สมองมีความสุขคือถ้าเราสนใจเรามีความสุขเราจะจำได้ดีนะคะถ้าสมาธิหลุดระหว่างอ่านหนังสือก็ให้พักสายตาเงียบๆแล้วก็ออกจากบ้านในเวลาที่ต่างจากเดิมแล้วก็ฝึกกรอกตาเวลาที่อ่อนล้าด้านหลังก็จะมีวิธีสรุป เรื่องของอายุต่างกันแล้วก็จะจะใช้สมองอย่างไรนะแต่ก็คือไอ้ที่อ่านๆมาทั้งหมดนี่แหละค่ะเขาบอกว่าสมองมักตื่นตัวต่อเรื่องที่สนใจครับยิ่งอายุมากขึ้นสมองเราก็ยิ่งเติบโตและสนใจสิ่งต่างๆมากขึ้นค่ะ นะแล้วก็ การที่เราจะใช้ชีวิตหนึ่งร้อยปีอย่างสนุกสนานเราจำเป็นต้องมีร่างกายและขาที่แข็งแรงแต่การดูแลรักษาสมองซึ่งเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของร่างกายให้ทำงานอย่างกระตือรือร้นอยู่เสมอก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เช่นกันเรามาเชื่อมั่นในพลังสมองของตัวเองและพัฒนาสมองไปจนกว่าจะถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตกันเถอะครับ นะก็คือคุณหมอเขาก็เออรีทายแล้วแต่ว่าดียังเจ๋งเนี่ยไงเส้นโค้งของการลืมเนี่ยวันแรกเนี่ยลืมลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะหลังจากนั้นมันก็ยังน้อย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 ไปนะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าทบทวนในวันแรกจะจำได้ดีค่ะก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะมาอ่านหนังสือแบบสรุปสรุปกับหมอโอนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ